ค่ะสวัสดีค่ะเลิกโรงเรียนก็มาอีกแล้ว สวนคุณยาย ถาผ้าลุยสวนนี่ อ่า แกมันงามแหนแกมันงามแหนแดงบ่อนี่ อ่า เอาต่ออีกเบิ่ง เมื่อวานก็มาคำ เลยบ่ได้ถ่าย อ่ามีก้นสวนเขาทำอีหยังนี่สิพาไปเบิ่ง อันนี้ บันเบอรี่มันเบอรี่ เกิดทุกต้นเลยมันเบอรี่ อ่าสวนคุณยาย ตาพาลุยสวนนี่มันเป็นยังไงลุยคักๆเลยบ่ มันเบอรี่ งามงามงาม นาแรงเด้นี่ปลูกนาแรงคักๆเลยเด้นี่ อืมกำลังเริ่มต้นเด้นี่ งามขนาดนี้ดูใบนี่มันคือคักคือเนี่ยแต่ ห่ออีหยังก็ได้ต้นห่อขนมหมกก็ได้ต้น อันนี้บ่อเลี้ยงหอย บ่อเลี้ยงหอยคุณยาย แม่พันธุ์ที่อยู่นี่ อืม มองเก็บไข่น่ะเห็นว่าไม้สากหลากอยู่นี่ไข่เพิ่นก็สิจับไป เพาะใน กะละมัง เอาถามตาอ้วนเบิ่งเราเฮ็ดอีหยังนี่ ตาอ้วนเฮ็ดอีหยังไม้ไผ่สากหลากดู ป้าโถเราคือเฮ็ดงามแท้ว่า
เฮ็ดซุ่มมัน เฮ็ดซุ่มมันนั่น
มามุย
เออหมามุยอินเดีย
โอ้ย เดี๋ยวถามตาอ้วนก่อน
เฮ็ดซุ่มหมามุยอินเดีย
ตาอ้วนเฮ็ดหยังก่อน
เฮ็ดซุ่มหมามุยอินเดีย
เฮ็ดซุ่มหมามุยอินเดียพะนะเว้าให้มันชัดๆ <laughs> โอ้
หมามุยซุ่มหมามุยอินเดีย
ซุ่มหมามุยอินเดียพะนะ
เออมันจะขึ้นให้บ่ดอกมันสิลายอยู่นี่มือนั่นนี่
เบิ่งเบิ่ง อืม
กำลังแต่งบ่ทันแล้วอยู่
อืม
เบิ่งเอาเบิ่งเอาไม้ไผ่สามกออีกเมื่อล่ะนี่
ตกแต่งอยู่พะนะ อืม เราว่าเราสิเฮ็ดเขาประกวดเด้นี่ <laughs> น่า นี่เราก็สิเอาตาข่ายมาคุ้มอีกทีหนึ่งแม่นบ่
งาม
อืม
ใครมาคุ้มให้มันงามๆมันก็จะดูดี
อืม เขาทาเขาทา อืม อันนี้คือสุ่มหมามุยว่าสิปลูก นี่ละ เพราะว่ามันเป็นยาว่าสันเราเลยอยากปลูก อ่ามีผู้สอบถามมาว่าบ่อ บ่อเนี่ยน้ำนี่ลึกนี่ละบ่อนี่ละลึก เม็ดห้าสิบ บ่อนี่ลึกเม็ดห้าสิบ
แต่ว่าน้ำบ่ถึงดอกน้ำประมาณ
อืม
เม็ดน้ำเม็ดน้ำเม็ด
อันนี้น้ำออกบ่อเด้ค่ะบ่มีน้ำฝนน้ำหยังได้ขุดน้ำ น้ำแรงน้ำบ่มี บ่มีฝน นี่คือน้ำออกบ่อ มันก็เลยงาม อันนี้คลองแต่ละคลองนี่มีอยู่สิบเอ็ดคลอง มีอยู่สิบเอ็ดล่อง อืม ล่องแต่ละล่องนี่ก็มีน้ำ โซลาร์เซลล์ดึงโซลาร์เซลล์ ปั่นยามเว้นทุกมือ นี่ล่องแบบนี้ มีอยู่สิบเอ็ดล่อง แต่ละล่องก็ปลูกไว้หมดล่ะ อืม ร่องนี่ก็ประมาณสามสี่เมตร ความยาว แต่ว่าก็สิหลายก็สามสี่เมตรอยู่ดอกเวลาวัดมันวัดว่าเท่านั้นแต่ว่าบัดยามขุดมันใหญ่ มันมันเฮ็ด ใหญ่กว่าวัดอยู่ เพราะว่าบางเทื่อกะ บูรณาการเอาว่าเออ เฮ็ดประมาณนี้ประมาณนี้ จังซี่นะ ปลูกกล้วยไว้หนึ่ง ปลูกกล้วยไว้สี่สี่ร่อง ปลูกกล้วยไว้สี่ร่อง ท่านผู้ชมแล้วแต่สิเฮ็ดตามใจเจ้าของเลยสิเอาเท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ก็ร่อง น้ำก็สามสี่เมตรเท่ากัน หนึ่งสองสามสี่ นี่ร่องกล้วย อันนี้ร่องมะม่วง อันนี้ต้นมะม่วงมะม่วงก็มีมะม่วง มะม่วงขมิ้นแถวหนึ่งแปดต้น อันนี้มะม่วง เบา มะม่วงเบาภาคใต้ แปดต้น อันนี้สิกว้างก็มูอยู่ดอกหกเมตรเจ็ดเมตร เพราะว่าไว้จะเป็นสร้างบ้านสร้าง สร้างที่อยู่อาศัย สร้างที่อยู่อาศัยหม่องนี้ ก็เลยลงมา หมักสีดาหมัก เฟื่องบักหยังที่ว่าพ่อได้กิน อ่าร่องนี่ก็เป็นขนุน บุญทาน้ำไว้เถอะลงหดน้ำ รดต้นไม้ตักน้ำ อันนี้ต้นขนุนต้นขนุนงามขนาดเลย ต้นขนุน สวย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  บ่มีตายจักต้น ต้นขนุน อันนี้ต้นน้อยนาน้อยนากะ ยี่สิบสี่ต้น ระยะห่างกะ สามเมตรน้อยนา น้อยนาสามเมตร มีบักมีขนุนกะ ห้าเมตร อันนี้ไว้ถ้าใส่ไผ่บงหวาน ปลูกใบไผ่บงหวาน อันนี้ไผ่ ไผ่กิมซุ่งสองกล่อง เพราะว่าทางบ้านนี่มักมักกิน มักกินไผ่ มักกินหน่อไม้ ก็เลยปลูกสีหลายแน่ไผ่กิมชุ่งมัน กิมซุ่งนี่มันมันหน่อใหญ่ มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆบ้านนี้ อันนี้ก็ กิมซุ่งเนาะ ถ้าสมมุติว่า มัน งามก็สิเขียวชอุ่มเมิดทั้งสวน อันนี้อีกมุมหนึ่งของสวน นี่อีกมุมหนึ่งของสวน อันทางพุ่นที่เป็นเขียวๆมันเป็นคลองน้ำ สาธารณะ มาจากลำพะพาพุ่นละค่ะ น้ำก็สิไหลมาตามร่องก็สูบเข้ามาคลองเฮา ซอยกันหลายด้าน ทั้งบาดาลโซลาร์เซลล์ดึง ว่านี่ข้ามฝั่งมาทางนี้นี่ละ ที่สิเฮ็ดบัก ขามเทศ เพิ่ม สามไร่ กำลังทำร่อง กำลังทั้งเป็นร่องเป็นร่องคือกัน คลองเป็นคู่สิปลูก ด้านนี้ก็แปดด้านนั้นก็แปด อ่าหนาสองเมตรเป็นคู่คู่นี่ หนากว้างสองเมตร ความยาวก็สิปลูกได้แปดเก้าต้นแถวแต่ละแถวนี่ แต่ละแถวนี่ มันก็สิเป็นเกือบ ร้อยห้าสิบต้นพุ่นละคือ สิเอาทรงพุ่มใหญ่ขึ้น ระยะห่างห้าเมตร การปลูก มันสิพุ่มใหญ่ขึ้นก็สิมีลูกดกหลายขึ้น นี่ตาอ้วนว่าสิเฮ็ดสะพานข้าม ข้ามคลองไปสวน อ่ะอีกมุมนี้ มุมทางนี้ อ่านี่มีถนนกลาง มีถนนกลางปลูกมะขามเทศ ลงต้นย่าง ลงต้นย่างตามตามริม ริมสะพานริมถนนหมด อ่ะฉันจะเดินข้ามสะพานนี่สะพาน <laughs> สะพาน เดินข้ามสะพานก่อน โอ้กอไผ่ตะอ้วนที่เป็นนอแล้ว ชุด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  อีกสองเดือนได้กินนอเลยพะนะแล้วว่ะ ขนาดเลยว่าเราปลูกอย่างงามหมดสุแนว ฟ้าฝน ลงมานี่งามอย่างเดียว งามคักนะ งามคักเลยงามคักเลย งามคักเลย อันนี้คือ สวนคุณยายถาผ้าลุยสวนนี่ นำเสนอ <laughs> นำเสนอให้ท่านผู้ชมฟัง ตามถนนริมถนนนี่กระปลูก ต้นไม้ครบหมดแล้ว พวกพะยุงพวก ยางหน้าพวก มีหลายชนิด ยาว ตอนนี้กำลังสิเอาฝุ่น ลง ต้นไม้เนาะค่ะเนาะที่ปลูกไว้ แต่ละร่อง ฝุ่นลงจักหน่อย แต่ว่าน้ำหดซุมื้อเพราะว่าน้ำกะ บ่ค่อยหลายดอกแต่ว่าต้องหดนี่มันมีน้ำ ในร่อง อันนี้ต้นบักมี่กะหนุนกะงามอยู่ มีหลายพันธุ์มีหลายชนิด ฉันว่างผังไว้ ให้ปลูกเป็นประเภทประเภทไว้ โอ้อันนี้ดูดูสะพานตาอ้วนแกทำลงไปตักน้ำลงไปในน้ำ น้ำใสมากเลยค่ะน้ำใสมากใสทุกคลองใสทุก เส้นเลยนี่ใสทุกร่อง น้ำดีมากๆเลยค่ะ อันนั้นเป็น หม่องพักอาศัย <laughs> โซล่าเซลล์ส่วนมากสิอยากไปพักอยู่หัน กำลังสิวางระบบน้ำ นี่ปุ๋ยเพิ่นก็เอามาส่งปุ๋ยขี้ควาย กำลังสิวางระบบระบบน้ำเพราะว่าหดบ่ไหว ต้นมะม่วง หดบ่ไหวก็เลยซื้อท่อซื้อหยังมากำลังสิวางระบบน้ำ อ่า เขาเอิ้น พอพี่อีเฮียงอ่าซื้อมาหาม่วน กำลังสิ อ่า อ่ามาเจอบักหอยอีกนั่น ตามร่องนี่ก็เลี้ยงหอย เพาะหอยเป็นลูก เพาะออกจากไข่ เดี๋ยวมาแรงสิไทย คลิปหอย หอยโตแล้ว นี่นะคะนะ ทอพี่อี กำลังสิลง เดินตามร่อง ระบบน้ำให้เนียบเลย ตาเทพกำลังวางแผนสิทำ บ้าน ผัก เสาก็เอามาแล้วนั่นเสา อ่าโอเคนะคะ แล้วใครสนใจ ติดตามสวนคุณยายถาพาลุยสวน ก็กดติดตามนะคะถูกใจติดตาม โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้นกล้วยกำลังสวย สวัสดีค่ะ